เอ้ยแล้วเราเข้าได้หรอว่าถ้าคนไม่เห็นนะเข้าได้ฮะ
ไม่รู้ถามเลยแบบ
ต้องเข้าได้ดิ
เดี๋ยวก็เอามาพูดอีกไอ้เหี้ย
เราเล่นเพื่อนเหรอปั่นเล่นเพื่อนเหรอ
อะไรก็พูดอีก
เหรอปั่นเล่นเพื่อน
แล้วก็กูจะเล่นไอ้เหี้ยมาสวย
กูจะเล่นอีกแล้วไอ้เหี้ยพอโดนปรับก็ร้องเองอีก
ไม่เป็นไรหนีมันหนีได้มันหนีไปเพื่อนเจ็ดมันหนีได้ไม่นานเพื่อนที่เนี้ยมันมีกฎไอ้นี่แบบ
ใช่
พ่อไปแบบอันนี้อยู่มันเป๊ะอยู่นะเทียอะ
ใช่ แต่บางอย่างมันก็โง่แหละเพื่อนบางทีมันทำมันก็โง่แต่ก็ดีอยู่เพื่อน
ไอ้แจ็คบอกเป๊ะไอ้เจ๊บอก
ไม่บางที
เป๊ะตกลงมันเป๊ะไหมอะ
บางทีมันมีแบบบางอย่างที่มันโง่อะ
ลูกนายด่าผมอะมาตอนที่ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่สูทเขาบอกว่าผมตัวโคตรอ้วนอะ
ใช่เหรอ
เออลูกจะอยู่เพื่อนเขาสี่คนอะอยู่เพื่อนเขาสี่คนไปหาดิไอ้จุกเคลียร์กูด้วยไอ้จุกเคลียร์กูดิ
ใครวะ
ลูกไอ้เจดอะ กูเจอร้านเสื้อผ้าที่แบบทำไมพี่อ้วนจังอะโหแบบโหกูโคตรเจ็บ
แครอท
ชนเลยพี่ชนเลย
พี่ครับพี่ครับทำไมพี่เดินเอ้ยมึงรู้ได้ไงอะ
ยังมีประเด็นเว้ย
อะไรพี่
รู้อะไรเพื่อน
รู้ได้ไง
รู้อะไรมันก็พูดในวอลเลยพี่ไอ้โซน
ไปแล้วแบบ
โอ้ไม่นี่หรอกคนดี
ตลอดไอ้เหี้ยนี่มันเป็นอะไร
ไอ้เลวไอ้เลวนี่มันคนดีเหมือนกันนี่หว่า
เออไอ้เลวนี่คนดี
เนี่ย เออด่าแล้วด่าแล้ว
แต่ท่าเรือ
กูอย่าดังนะ
เออไอ้นายพูดว่าเป็นเยื่องไอ้กูลืมเปิดไมค์กูบอกเป็นเยื่องไม่ก็พูดตาม
ไอ้รอนะ
ครับพี่ครับเล่นรอไหม
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยจุกดูเหี้ยนั่นนอนเลย
ใครวะ
ไอ้เนี่ย
พี่จะหยอ
ที่รถเรา
ตัวค้างตัวค้างเฮ้ยเฮ้ยเหยาเอาเหรอ
ก็เสี่ยว
เหยาเอาเหรอ
เฮ้ยเหยาเอา
เหยาเอาเหรอเหยาเอาเหรอเหยาเอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหยาเอาเหรอ เหยาลักเปิดเหรอ
พี่ดันดันดัน
ไปโทษตัง
เอออะไรพี่ชาย
ดูดู
ลงครับไม้วงสวิง
ดูดิ
ไม้วงสวิงครับ
พี่โจพี่ชายพี่โจพี่โจพี่โจพี่
ลงนะครับ
ผ่านได้เพื่อน
มีกูคนเดียวที่เห็นหัวแล้ว
พี่โจพี่โจพี่โจที่ใหม่พี่โจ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 
เอาไม่ทัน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 เองมาช้าจัด
พี่โจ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 
เองมาช้าจัดเลยน้องชาย
อ๋อได้พี่
เองมาช้าจัดเลยเมื่อกี้ก็จะโชว์ทิกทีเด็ดอยู่เลยเมื่อกี้
ผมยิงฟินนะเพื่อน
ทำเหี้ยอะไรกระจอกทำเหี้ยอะไรกระจอก
เหรอ
ไปดูคนเขาวัดกันดีกว่านะอุ้ย
ทำเหี้ยอะไรกระจอกทำเหี้ยอะไรกระจอก
ไหวเปล่าไหวเปล่า
ทำไมมันไม่ดับ
ควายนั่งใช้ TX ไอ้เหี้ยตัว
โอ้ โหพี่จุกพี่โอ้พี่จุกพี่ พี่จุกเอาง่ายถ้าเป็นผมอะผมลุกขึ้นไปแก้แล้วพี่ผมใส่กรอบกำยาลุกไปแก้แล้ว
มันยังเอากูไม่เข้าหัวมึงคิดเอาเดี๋ยวมันเล่นเลยเนี่ยไม้แปดอะตอนเนี้ยมันเล่นไม้แปดอะชีวิตอะ
เจอจุดร้านแดงเจอจุดร้านแดง
พี่ลั่นเลยพี่ลั่นเลย เฮ้ยถอยว่าถอยว่าถอยไปเขาวัดกันเพื่อนถอยมาเขาวัดกัน
ตีไม่ตายหรอกเพื่อนกูแรง
แดงร้านแดงร้านแดง
ไอเจ็ดคอมแรงเหรอไอเจ็ดคอมแรงเหรอ
จอ
เออพี่จุกพี่โอ้เสียเกินพี่ชายพี่
บอกแล้วว่ากูหนัวมึงสู้ไม่ได้หรอกเพื่อน
พี่จุกพี่เสียเกิน
โคตรจวด บางบอลน่ะเหรอโอ้ยบางบอลสายโหดจริงว่ะมันสายลึกจริงว่ะ
พี่จุกแอบเสียพี่จุก
พวกตำรวจ
ไม่เมื่อกี้กูตั้งไม่ตั้งใจตีเนี่ย
อ๋อเอา
ท้ายนะพี่ท้ายนะไอ้เหี้ยเบื่ออยากเล่นกับมึงกากอ่ะ
นี่เราระบบนะ
อุ้ย อุ้ย
ไอ้หน่อยนะ
แท็กตามไปว่าแท็กใคร
อุ้ย
ทำยี่อะไรกระจอกเฮ้ย สิ่งเป็นปะวะมึงสิ่งเป็นปะวะเฮีย
โอ้พี่
สักครู่นะครับสักครู่นะครับรอแป๊บ
ทำไมผมเหมือนจะแค้นเลยวะ
ไอ้เฮียเล่นมาทั้งวันทั้งคืนมึงเล่นมามันไม่มีสิ่งไม่มีอะไรเลย
เจนพี่เจนพี่จุกพี่เจนพี่เจนพี่เจนพี่
ขับรถอยู่ตรงไอ้นี่นะ ศาลาจีน ขวาอยู่ขายปลาขายปลา
โดนตะนิ่งดิ
รถกูโง่
โดนไม้ตะนองโดนไม้ตะนอง
มาขับวนกลับแล้ว
ゲーム開始だ。
เขาตึกอันนี้เวลาตึกลานจอดรถ
ยังไงอะ ไปชบไปชบไปชบ เอ้า
จอดรถตึกไหนวะเจมีตั้งหลายตึกเลย
สวยแล้วร้อยวะ
ตึกข้างตึกยี่สิบ
ยืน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 สวย
กะจะโชว์เหนือไอ้เหี้ยกะจะโชว์เหนือแบบกลับไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยแต่กลับไม่ เว้ยโชว์เหนือหน่อยแบบว่าหลอกมาลั่นมันลั่นอ่ะหลอกมามันมาลั่นไอ้เหี้ยที่ไหนได้ไอ้โดนเองไอ้สัตว์เอ้ยสวยชิบหาย ก็จะหลอกมันเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแต่ลืมไปว่าเมืองนี้มันไม่กดอะไรมันจะตัวมันจะยืน
น้องเล่นไปนะสวยน้อง
โอ้ย แมวก็อยากออกห้อง รอแป๊บรอแป๊บสักครู่สักครู่
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
หมดยังอ่ะ
เปิด
หมดแล้วหมดแล้ว
โชว์ไปด่ามาหน้าช่องคอได้เยอะ เว้ย พี่โซนไปครับไอ้เหี้ยพี่กูแดงละ
ไอ้โซนใบแดงแล้วเหรอเอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะ
พี่โซนแดงแล้วพี่
รถอย่าง
มีอะไรบอกลาบอกลา
พี่ล็อกแล้วพี่ล็อกแล้ว
ไอ้โซนไอ้โซนเอาอาวุธมาก่อนเอาอาวุธมาก่อนไอ้โซน
โอ้โหพี่จุก
ไอ้โซนอย่าเพิ่งไปไอ้โซนโอ้เอาไปโดนได้ไงอ่ะ
ตัวไม่ใช่มันทำอะไรตัวนึง
แก๊งสีเทา
มึงไม่ไปงัดอ่ะ
ใบแดงโจด นี่ไงยี่หัวฟ้าเลยครู
พี่จุกเขาบอกพี่ลั่นนี่เรื่องจริงนะพี่จุก
ลั่นจริงจัดลั่นจัดเดี๋ยววันนี้ลงวินโดว์ใหม่ด้วยวันนี้
เอ้ยเอาดิ
ไม่มีใครงัดอ่ะเพื่อน
วันนี้ลง
โจงัดอยู่ป่ะ
เดี๋ยวเอารถให้ไป
ไอ้หัวเหลืองไม่พูดกับคนอื่นว่าไอ้อ้วนเหรอ
นี่ไงพี่เอาคันนี้ไปดิเอาคันนี้ไปดิ
ยังไม่ได้พูดเลยนะครับ
เฮ้ยรถนี้รถใครอ่ะ
มึงเคลียร์ดิลูกเนี่ย
พี่เอาคันนี้ไปเลยพี่เอาคันนี้ไปเนี่ย
หนูยังไม่ได้พูดเลย
ไอ้เจสมึงเคลียร์ดิ
อันนี้รถใครครับ
เนี่ย
รถพี่ดีรถพี่ดีพี่ดี
เนี่ยมาแซวคนบนบ่าเจสว่าอ้วนเหรอ
เอาเข้าเผาให้พี่
เออไอ้หลอดมาเคลียร์เลยมึงอ่ะมาเคลียร์เลย
เข้าเผา นี่
มึงถามเลยลูกมึงอ่ะ
พี่จุกอันนี้พี่จุก
เอาเข้าเผาลงมาเข้าเผา
มันแจ้งพี่โซนมีอะไร
โอ้โห
พันเดียวไอ้โจ
เอามาแกล้งมันเลยเอามันหน่อยเอามันหน่อย
เจสพูดดิ
มันติดปั่นมันติดปั่น
ใกล้ไอ้แจ็คบอกว่ามันไปเรียกมันว่าไอ้อ้วนอ้วนขึ้น
ยังไม่ได้พูดเลย
บูลลี่เหรอ
เอามันหนีคดี
เอาดิเอาดิ
หนีคดีมันหนีคดี
เอาดิเปิดเลยเปิดเลย
เข้ามา
เปิดเลยเปิดเลยไอ้เจ๊ไล่ด่าเลยเจ๊ไล่ด่าเลยไอ้เจ๊ไล่ด่าไอ้เจ๊ไล่ด่าดิโอ้ยกลัวไอ้ตัวกลัว
แต่ไอ้แปดมันเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ไอ้แปดมันเอาไว้ไอ้แปดขาว
ตามไปตามไปเพื่อน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวผมไปส่ง
จบโล
ไปส่งขึ้นรถมาเดี๋ยวผมไป
จบโลจบโลจบโลเลยจบโลเลย
เดี๋ยวผมไปดักหน้าให้
เฮ้ยมึงลงมาดิมึงลงมาดิ ลงมาลงมา
ไหนสัตว์เดือดแล้วจบเพื่อน
ส่งไอ้เจสไปส่งไอ้เจสส่งไอ้เจสไปส่งไอ้เจสไปส่งไอ้เจส เอารถไปส่งไอ้เจส จบโลเลยจบโลเลยเอาจบโลเลย จบโลเลยเออลูกไอ้เจสอ่ะจบโลเลย
พี่จุกมาจบแล้วหน่อยพี่จุก
เดี๋ยวมันไปเกิด
จบโลมันนี้
ไม่มีหมอนะไม่
ได้เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเป็นมือสังหารเดี๋ยวผมเป็นพิชฆาต
สวยสวย เนี่ยเหตุผลว่าไปด่าคนอื่นไงด่าเอาคนอื่นอ้วนไง เออเขาไม่ใช่แฟนไปว่าเขาอ้วนไปเรียกเขาอ้วนเขาไม่รู้ดิ
พี่ผม
ด่าเขาดิ
อ่ะพี่
พี่โตเอาของ
เป็นนายเอาพี่จุกจัดการเลยพี่เอาเลย
เรื่องไอ้เจ๊มาเคลียร์ได้ลูกมึงอ่ะ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้เจ๊กล้าจะมาพูดจริงป่ะ
ไม่เอาค่ะไม่เอาหนูไม่เอา
เฮ้ยอย่ากระเตยพี่โตใจเย็น
เจ๊จบโลเลย
เออ
มาห้ามหน่อยพี่จุก
หนูไม่ได้พูด
แจกของมัวตัวหมดเนี่ยพี่จุกเขาแจกของมัวตัวหมดแล้วพี่
เอาไอ้ตัวมาแจกของให้กูด้วยแจกของให้กูด้วยแจกของให้กูด้วย
พี่จุกต้องห้าม
ขอคันนึงขอคันนึงขอไอ้แปด
ห้ามยังไงอะมึงด่าขนาดนั้นไม่กูช่วยอะไรไอ้เหี้ยกูจะช่วยมึงยังไงวะ
อะไรมันกระเตยอะไรมันทำอะไรกันมันจะดวงวอทำไมเฮ้ย
ขึ้นมาพี่จุกพี่จุกพี่
เขาแจก
มึงให้กูช่วยยังไงไอ้เหี้ย
เขามัวตัวหมดแล้วเดี๋ยวพี่เคลียร์หน่อย
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่จุกเรื่องจริงไหมพี่จุก
ไม่เมื่อกี้เขากดตังไป170 ล้าน
พี่จุกเรื่องจริงไหม
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงไอ้แจ็คบอก
บอกว่า
พี่จุกเอาอันนี้ของพี่โซพี่โซจะโดนใบแดง
ทำไมพี่อ้วนจัง
เฮ้ยไปหาโซนไปหาโซนไปแดงไปเอาของ
ไปหาไอโซน
พี่เจไปหาพี่โซของพี่โซพี่เจพี่
ไปเอา
เมื่อกี้
พี่โซจะโดนใบแดง
แป๊บไอ้กูรักกันอยู่แก๊งอะไรเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวตาม
โอ้มึง
อยู่รักเธอไม่อยู่รักเธออยู่รักเธอเสมอ
เดี๋ยวตามไป
ไปไหนไปไหนนะไปไหน
พี่โซจะโดนใบแดงพี่โซจะโดนใบแดงพี่
ทำไมมึงจะไปทำอะไร
ไปรีบไปเอาของไปเอาของก่อน
เฮ้ยไปคุยดิพี่ไปเอาของอะไร พี่จุกไปคุยพี่
โดนไม่ต้องห่วงมันไม่โดน
คุยยังไง
กูจะแคสว่ะกูจะแคสว่ะเพื่อนนี่
พี่ฟังผมไม่ต้องโดนตัว
กูกลับมา
เนี่ย300 เฟรม
เดี๋ยวพี่ฝากของไว้ที่ผม
คือเอางี้พี่อย่าคิดว่าพี่โดนแมนมันไม่โดน100%
ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
โดนไอโซนโดนเอาเงินมาฝากกูก่อนเลยเอาเงินมาฝากก่อนกูแล้วของเราก่อนเลย
โอ้ยก่อนเลยฮัลโหลพี่โตผมอยู่ที่เทรดรถละ
ขับรถช้าหน่อยกูจะแคส
เอาง่ายๆคือสถานการณ์นี้คือตลกร้ายอะตลกร้ายจัด
พี่โซนเอารถให้พี่จุกพี่จุกมีสองคันอีกคันนึงกำลังซ่อม
มันวิ่งอยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ยไอ้เหี้ยเสี่ยว
เฮ้ย
ฟ้าเลย
ไอ้โซนไม่อยู่
พี่ติด
ไอ้โซนไม่อยู่ไม่ใช่เหรอไอ้โซนไม่อยู่มาใช่เหรอ